เอ็มเนี่ยไอ ไอ กดไลค์เลยค่ะ หลานสาวมาเที่ยวหา หลานสาว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กดไลค์เลยค่ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ เออเอายกสาวหน่อยโอเค ตอนนี้หลานสาวมาเที่ยวนะคะ
เก้าเก้าค่ะ
หลานโอ้ ขอบคุณค่ะกดไลค์เลยนะคะ โอ้เยอะเลยกดไลค์เลยค่ะ
นี่รุ่นลูกคนเล็กเลย
หลานสาวมาเที่ยวหา
ชื่อเหมือนหนูก็ต้องแซ่บเหมือนหนูค่ะ
เนี่ย น้องเอ็มค่ะ
สามสิบน่ารัก
โหกดกดไลค์ใหญ่เลย
ลูกคนสาม
นี่ เอ็ม เล็กกับ เอ็ม ใหญ่เอ็ม
อ่ะ
เล็กกับ เอ็ม ใหญ่นี่ชื่อเอ็มนี่ก็ชื่อเอ็มเหมือนกันค่ะ
อ่ะมีเอ็ม เล็กเอ็มใหญ่ค่ะ
เอ็ม เล็ก เอ็ม ใหญ่ค่ะ
อ่ะเนี่ยโอเค
น่ารัก
หลานสาวมาเที่ยวหาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ มาเก๊า
ตอนนี้มาเก๊าค่ะร้านเชียงราย
ร้านเชียงรายนะคะร้านเชียงรายร้านเชียงรายนะคะ
เชียงรายมาเก๊า
ร้านเชียงรายร้านเชียงราย
เอ๊ร้านเชียงราย
เชียงรายมาเก๊าค่ะ
น่ารักมากเลยหลานสาว ดัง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 ขอเพลงพี่หม่ำเลยดิเพลงพี่หม่ำลูก
ดีเจเปิดเพลง
ดีเจครับ
ตัดตอนมากค่ะ
ตัดตอนเลยดีเจ
นี่
ดังดั
เกี๊ยวซ่านี่แย่แล้ว
ง ดัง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 
ได้ข่าวว่าดีเจดูไลฟ์ของเอ็มอยู่นะคะ
วันนี้หลาน หลานสาวมาจากเมืองไทยค่ะมาเยี่ยมป้าตุ๊ก โอ้ย โอ้น่ารักมากเลย
โอ้โหดีเจเนาะ
เดี๋ยวให้เกมดีกว่าว่า เกมเกมมาเป็นดีเจหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ มาเก๊านะคะ เราจะพาทุกคนมาสนุกกันที่นี่นะคะ ทุกคนน่ารักมากๆ ตามมา
อะไรวะ เปลี่ยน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  ดีกว่าเป้าดีกว่า
เอาของเปาเหรอเอามาเลยพี่
เปาเปาพี่เอ็มค่ะเปา
เอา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  มาของจ้า
จ้ารักนะคะ มันต้องสนุกคำว่ามีหนู อะไรคะ หน่อยค่ะลูก วันจูเตกูเดี๋ยวเขาแมวพุ่งก่อน
มีอะไรบุ้ง
เดี๋ยวเปิดจะดึงแข่งกันหน่อย
นี่หนูใจเส้นลงมาแล้วนะหนูเอาแอบข้างหลังแทน
ต้องอะไรจะดึงแข่งกันเลยไม่
ใครรู้ว่าจะมาแอบหนูไปข้างหลัง
เราก็อยาก
ถ่ายรูปกันนะคะ
น้องเอมน่ารักมากสวยที่สุดน่ารักมากค่ะ
ไม่ค่ะ
ขาตก
ไม่กินพุงด้วยเหมือนทุกคนทุกคน
สวยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอไมค์ก่อนนะ
มาทำไมให้อายบ้านนาเราน้องไม่ต้องกลับคืนมา
เย้เย้
คนจะไปไม่ลา ไปกับหนุ่มเมืองหลวง
อันนี้เรา เราเป็นแดนเซอร์ อ่ะหนูร้องไปเลยเราเป็นแดนเซอร์แดนเซอร์
รู้หรือเปล่า
แล้วป่วย
เที่ยวข้าไทยไปเมื่อเดือนเก้า สุขสกาวกลับมา ทำไม จะโดนเขาทิ้งไปหรือไง
โอ้น่ารักมากเลย
คุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายวันฉันน่าสงสารเส้นที่อะไร มาเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาคนหน้าดีกว่าคนสวย คนร่ำรวยคนอาจมี ที่ความหมาย
นี่เราเป็นแดนเซอร์ที่ไหน
จะเป็น
เป็นแดนเซอร์
ขอให้
ข้างหลังน่ากลัวมากค่ะ
ที่
ต้องให้คนข้างหลังแจ้งเกิดนะคะ สุดยอด เย้ มาลงมาแล้ว ขอพี่เอค่ะ แดนเซอร์ นักร้องเชิญเลยนักร้อง
มาทำไมอายบ้านนา
สุดยอด
ไม่ต้องกลับคืนมา จะไปไม่ลา ไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งหน้า หลวง ในสวงพวงรู้หรือเปล่า ไปเมื่อเดือน เก้ากลับมา ทำไม เขาทิ้งไปหรือไงเจ้า ที่เดินหน้าเศร้ามา เป็นคุณนาย
แดนเซอร์
น้องแก้ว ฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายที่วันฉันน่าสงสารเสีย
นี่เป็น backup dancer ของเอ็มนะคะ
เอาใจ ไหลใครก็รู้ดี
ไปหากันแม่ดีกว่าคน
ก็คนสูง
หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี
อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย ทิ้งไปจะเป็นของฟรีของใจสุดซึ้งที่คิดถึง
รวมรวมแบบนี้ไม่ถึงสองร้อย
โทษทีโทษทีนะเมีย
ว้า
พรุ่งนี้เราจะเริ่มไหมเนี่ย